สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ ที่เห็นช่างกำลังวิทน้ำอยู่นี่นะคะ ก็เป็น ขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการตั้งเสาทำรั้วสำเร็จรูปค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เราทำการขุดหลุมและทำการเทลีนเสร็จแล้วนะคะ ตอนกลางคืนนะคะก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะทำให้น้ำนะคะเกือบเต็มหลุมเลยค่ะ ตอนกลางวันนะคะไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกเลยนะคะ เราทำการขุดหลุมเตรียมเทดินเตรียมพร้อมที่จะทำการตั้งเสาค่ะ แต่เมื่อมีน้ำเต็มแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องทำการตักออกเพื่อที่จะทำงานต่อไปได้ค่ะ การทำงานหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ หลุมที่เราขุดนะคะก็จะมีความกว้าง 70 คูณ 70 เซนติเมตรค่ะ ความลึกก็ 70 เซนติเมตรเช่นกันนะคะ เราจะเทลีนลงไปความหนา 10 เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้ช่างทำการผสมปูนเตรียมเทรัดตีนเสานะคะ เสาของเรานะคะก็จะเป็นเสาไอ15 ค่ะ ความยาว 2 เมตร 50 นะคะ ราคาต้นหนึ่งนะคะก็จะอยู่ต้นละ 350 บาทค่ะ การขนย้ายเสาของเราวันนี้นะคะ หน้างานของเรานะคะ ก็จะติดถนนนะคะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ เราก็จะใช้เจ้าสองล้อนี้นะคะ ช่วยในการเข็น และเป็นเครื่องทุ่นแรงของเราค่ะ หลุมนี้นะคะเราทำการตักและวิดน้ำออกไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีน้ำที่ซึมลอดผ่านพื้นมาอีกทีนึงค่ะเราก็จะทำการตั้งเสาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการวิดน้ำใหม่อีกรอบค่ะ เสาต้นแรกของเรานะคะ เราก็จะทำการตั้งเสาต้นมุมเขตแดนนะคะ เสาต้นนี้นะคะเราต้องระมัดระวังเรื่องเขตแดนให้มากที่สุดค่ะ เราก็จะตั้งให้ล่นเข้ามาในเขตแดนของเจ้าของบ้านนะคะ เพื่อป้องกันปัญหา ในภายหลังค่ะ เมื่อตั้งได้ระดับแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทปูนรัดตีนเสาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเทดินเททรายลงไปค่ะ ปูนที่เราเทลงไปรัดตีนเสานะคะ เราจะเทไปประมาณ 10 ถังนะคะในการเทปูนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการย้ายเสานะคะ ไปตั้งต้นมุมอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ เมื่อตั้งเสาตรงฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการผูกเชือกหาระดับหลังเสานะคะ เราจะโยงเชือกไปหากันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไล่ตั้งเสา ไปจนครบทุกเสาค่ะ ช่องรั้วฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมประตู ทางเข้าบ้านค่ะ ก็จะแบ่งช่อง รั้วได้ช่องละ 2 เมตรนะคะ การแบ่งช่องรั้วของเรานะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับหน้างานค่ะ บางแห่งนะคะ ความยาวนะคะด้านฝั่งประตูแต่ละฝั่งนะคะ ก็จะมีความยาวไม่เท่ากันค่ะ เราก็จะทำการหารให้ลงตัวนะคะ เพื่อที่จะ เวลาเราสั่งแผ่นมานะคะ แผ่นของเรานะคะ จะสามารถเสียบลงร่องเสาได้พอดีค่ะ วิธีการตั้งเสาของเรานะคะ เราจะใช้วิธีการ เทปูนนะคะ เราจะไม่รอปูนให้แห้งค่ะ เราจะเทปูนขึ้นมาประมาณครึ่งหลุมนะคะ จากนั้นเราก็จะเททรายค่ะ จากนั้นก็จะทำการกลบดินทันทีนะคะ วิธีการแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ประหยัดไม้ที่เราจะนำมาค้ำยันเสากันค่ะ ปูนที่เราผสมสำหรับเทรัดตีนเสานะคะ ก็จะเป็นปูนปอร์ตแลนด์ค่ะ คุณสมบัติของเจ้าปูนปอร์ตแลนด์นะคะ ก็จะมีความแข็งแกร่งและแห้งเร็วค่ะ สามารถเทในพื้นที่ที่มีน้ำขังแบบนี้ได้นะคะ เมื่อตั้งเสานะคะ หน้าตาของเสาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะขึงเชือกทั้งด้านข้างและด้านหลังหัวเสานะคะ ก็จะมีไม้ค้ำยันช่วยเล็กน้อยนะคะ การทำงานของเรานะคะ ก็จะแข่งกับเวลาค่ะ ก็จะมีทั้งฝนตกนะคะ แล้วก็น้ำที่ซึม มาตลอดเวลาจากใต้พื้นดินนะคะ แต่ปูนที่เราเทลงไปก็มั่นใจได้นะคะ เนื่องจากปูนจะ มีความแข็งและแห้งเร็วค่ะ ความยาวของรั้วที่เราทำในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีความยาวที่ไม่นับรวม ประตูทางเข้านะคะ 2 บานค่ะ ความยาวทั้งหมดของตัวรั้วนะคะ ก็จะยาว 42 เมตรค่ะ ใช้เสานะคะ และก็ทำการขุดหลุมทั้งหมด 18 หลุมค่ะ เสาตัวไอก็สั่งมา 18 ต้นนะคะ ราคาต้นละ 350 บาทนะคะ ใช้งบไปทั้งหมด 6,300 บาทค่ะ สำหรับค่าเสาไอนี้นะคะ ตัวเสาไอของเรานะคะ ก็ไม่มีตีนช้างค่ะ เราก็จะใช้วิธีการเทปูนรัดตีนเสานะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะคะว่ารั้วของเราจะไม่ล้ม และเราก็จะทำการ ทำสเตย์ยึดรั้วอีกชั้นหนึ่งค่ะ การตั้งเสาทำรั้วสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเข้าใจทำนะคะ เวลาการตั้งเสานะคะ 17 ต้นนะคะ ก็ใช้เวลาไม่ถึงวันก็เสร็จค่ะ การตั้งเสาทุกต้นนะคะ ต้องได้ระยะห่างและได้ระดับน้ำทุกต้นนะคะ เพราะเมื่อปูนที่เราเทรัดตีนเสาไปแล้วนะคะ มีความแห้งตัวแล้วค่ะ เราจะไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขได้ค่ะ หลังจากเทปูนเสร็จนะคะ เราก็จะมีการเช็คระยะ เสานะคะ เพื่อความมั่นใจค่ะ เนื่องจากฝนที่ตกหนักนะคะ ดินก็จะเปียกค่ะ เราจึงจำเป็นจะต้องใช้ทรายหยาบนะคะ เทรองก้นหลุมนะคะ เพื่อที่จะให้ ดินของเรานะคะแน่นขึ้นค่ะ สำหรับราคาทรายหยาบที่สั่งมานะคะ คิวหนึ่งก็ประมาณ 450 บาทค่ะ หน้างานติดถนนนะคะ ช่างไม่ต้องเดินแบกเสาค่ะ เสาต้นมุมนะคะ ก็ใส่2ต้นค่ะ หลังจากที่เราทำการตั้งเสาเสร็จนะคะ วันต่อมานะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการ วางคาน แล้วก็ทำการเข้าแบบเทคานนะคะ เราก็จะไล่วางเสาให้ครบทุกหลุมแบบนี้ค่ะ ก็จะมีน้ำซึมเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็จะต้องทำการวิทย์ออกก่อนค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำรั้วในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้างานที่มีการถมดินสูงหรือหน้างานเสมอดินนะคะ ก็สามารถ ย้อนกลับไปค้นดูในคลิปก่อนๆได้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ